ยืดเยื้อมาสู่ 5 เดือนเต็มแล้วนะคะสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนท่ามกลางสมรภูมิการสู้รบภาคพื้นดินที่เป็นไปอย่างหนักหน่วงเกิดปัญหาวิกฤตขาดแคลนอาหารไปทั่วโลกตอนแรกที่ดูเหมือนจะมีข่าวดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ทั้งยูเครนและรัสเซียได้ลงนามในข้อตกลงที่จะเปิดทางให้เรือขนส่งสินค้าแล่นเข้าออกทะเลดำได้อีกครั้งก็ต้องพับไปนะคะหลังจากที่มีเหตุโจมตีท่าเรือที่เมืองโอเดสซาและกำลังทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนอาหารขึ้นอีกครั้งแต่รัสเซียปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ค่ะ ภาพความเสียหายที่ท่าเรือเมืองโอเดสซาหลังจากขีปนาวุธของรัสเซียโจมตีเมืองท่านี้ทางตอนใต้ของยูเครนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ วิดีโอนี้มาจากหน่วยปฏิบัติการของกองทัพยูเครนทางตอนใต้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเพลิงลุกไหม้อย่างหนักที่ท่าเรือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลาเพื่อดับไฟท่ามกลางควันที่หนาแน่น เรือขนส่งสินค้าที่จอดเทียบท่าเสียหายอย่างหนักด้วย แต่สำนักข่าวรอยเตอร์ก็ระบุว่ายังต้องตรวจสอบวันและเวลาที่บันทึกคลิปนี้ไว้นะคะ การโจมตีในครั้งนี้ทางรัสเซียอ้างว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายทางทหารขณะที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนระบุว่า
Завтра починається важливий
การโจมตีแสดงให้เห็นว่าเชื่อใจรัสเซียไม่ได้
символічний тиждень, коли ми вперше
เรื่องข้อ ตกลง
відзначимо День української державності.
เหตุโจมตีที่ท่าเรือเมืองโอเดสซาก็เท่ากับการดับแสงสว่างริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์นะคะจากตอนแรกที่คิดว่าน่าจะนำไปสู่การเปิดทางให้เรือขนส่งสินค้าเข้าออกบริเวณท่าเรือเมืองโอเดสซาได้ซึ่งเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คงจะรู้สึกโล่งใจไม่น้อยเพราะว่าได้ร่วมลงนามกันที่นครอิสตันบูลของตุรกีโดยมีทั้งยูเครนและรัสเซียร่วมลงนามด้วยนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ข้อตกลงหยุดยิงแต่ก็เป็นข้อตกลงที่ให้คำมั่นว่ารัสเซียจะเปิดทางให้ยูเครนส่งออกทั้งปุ๋ยน้ำมันดอกทานตะวันธัญพืชและข้าวสาลีได้อีกครั้ง ดีใจอยู่ได้เพียงแค่วันเดียวค่ะเพราะว่าวันถัดมาวันเสาร์ก็เกิดเหตุโจมตีที่ท่าเรือเมืองโอเดสซาและทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักแต่ทางยูเครนก็ระบุว่าจะเดินหน้าส่งออกธัญพืชต่อไป ทางประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกมาประณามเหตุโจมตีในครั้งนี้นะคะและระบุว่ายูเครนจะไม่ยอมแพ้ค่ะ
Навіть окупанти визнають, що ми переможемо. Ми чуємо це в їх розмовах постійно, у тому, що вони розповідають своїм близьким, коли зв'язуються з ними. Не розслабляємось. Я кожного дня протягом 5 місяців робимо все, щоб завдати ворогу якнайбільших втрат і щоб зібрати для України якнайбільше підтримки.
ยูเครนนี้ได้ชื่อว่าเป็นตะกร้าขนมปังของโลกนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศผู้ส่งออกหลักทั้งข้าวสาลีและธัญพืช เลขาธิการสหประชาชาติเองก็ระบุว่าการที่รัสเซียถล่มเมืองท่าโอเดสซาในรูปแบบนี้ ยิ่งเท่ากับเป็นการข่มขู่คุกคาม และยิ่งแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเองก็ไม่ต้องการที่จะร่วมแก้ปัญหาขาดแคลนอาหารในระดับโลก ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์เมื่อวานนี้นะคะ และก็ยืนยันว่ารัสเซียไม่ได้ต้องการที่จะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนอาหาร แล้วก็ไปให้คำมั่นกับทางอียิปต์ว่ารัสเซียเองก็จะเดินหน้าส่งออกเพื่อให้อียิปต์ได้รับข้าวสาลีต่อไปค่ะ
Но в нынешних условиях те нелегитимные санкции, которые были введены и которые препятствовали осуществлению операций с российским зерном, включая страхование, включая заходы в порты нашими судами в иностранные порты и заходы иностранных судов в российские порты. Теперь, после подписания договоренностей в Стамбуле, по инициативе генерального секретаря ООН, он вызвался добиваться снятия вот этих вот нелегитимных ограничений. Будем рассчитывать, что у него это получится. Но независимо от этого у нас есть понимание, как работать по полному выполнению контрактов между Российской Федерацией и нашими египетскими коллегами.
อียิปต์เป็นประเทศที่นำเข้าข้าวสาลีเป็นหลักเป็นอันดับต้นๆของโลก ปีที่แล้ว 80% ของข้าวสาลีที่อียิปต์นำเข้าก็ไปจากรัสเซียและยูเครน สงครามในยูเครนส่งผลให้ราคาธัญพืชในตลาดโลกแพงขึ้นนะคะ และส่งผลกระทบต่อสถานะการเงินของอียิปต์ด้วย ขณะที่ยูเครนเตรียมที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะนำธัญพืชขึ้นเรือและส่งออกจากทะเลดำโดยคาดว่าเรือลำแรกตามข้อตกลงกับสหประชาชาติและตุรกี จะออกจากท่าเรือโชโนมอสในสัปดาห์นี้ และคาดว่าเรือขนส่งสินค้าจะออกจากทุกท่าเรือได้ใน 2 สัปดาห์ โดยทางยูเครนระบุว่าภายใน 24 ชั่วโมง จะเริ่มส่งออกได้ และจะส่งออกจากเมืองท่าโอเดสซาเป็นลำดับถัดไปค่ะ อีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าประธานคณะกรรมการสอบสวนของรัสเซียตั้งข้อหาต่อนายทหารของกองทัพยูเครน 92 นาย ในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และได้เริ่มการสอบสวนเหตุอาชญากรรม 1,300 คดีแล้ว และมีรายงานว่าคนยูเครน 96 คน ซึ่งรวมถึงระดับผู้บัญชาการทหาร 51 นาย ถูกตามล่าด้วย โดยระบุว่าคนยูเครนเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรม ต่อสันติภาพ ความมั่นคง และต่อมนุษยชาติ ขณะที่ยูเครนเริ่มเปิดการสอบสวนคดีอาชญากรรมสงครามเช่นกัน โดยเดือนนี้ได้เปิดการสอบสวนคดีไปแล้ว 21,000 คดี และการก่ออาชญากรรมด้วยการรุกรานประเทศอื่น ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาต่อกองกำลังของรัสเซีย นับตั้งแต่เริ่มสงครามก็คือ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ที่ได้เรียกว่าการสู้รบในยูเครนก็คือพื้นที่อาชญากรรม ได้แต่งตั้งทีมเจ้าหน้าที่สอบสวน และทีมนิติวิทยาศาสตร์เพื่อไปทำงานในยูเครนนะคะ รัสเซียปฏิเสธว่าไม่ได้ก่ออาชญากรรมสงคราม ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่พลเรือน และ ระบุว่าฝ่ายยูเครนที่เป็นฝ่ายโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน และสังหารพลเรือนของตัวเอง ซึ่งผู้นำระดับนานาประเทศก็ไม่ได้ยอมรับข้อกล่าวหานี้ของรัสเซียค่ะ